ไอ้เทนแต่งเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย <coughs> เตรียมกลับ ไอ้เทน
ให้กระเด็นน่ารักอีก
ปลุกปะซินหน่อย
พี่
<coughs>
ไม่ใช่ปีกไก่นะดิ เดี๋ยวมาเหยียดังเลย
นี่นะ นี่นะน้อย นี่นะ พู้นๆ อยู่ขาสีชมพูบ่หำนะ มาแหย่ดังโลด พู้นอยู่สีชมพูพู้น พู้นอยู่ตะกร้าสีชมพูนะ เอามา เอามา แหย่ดัง แหย่ดัง
เจอหน่อย
เอาอีก
แล้วก็ตัวหัวข่อย
ใส่สูทนี้สิไป สิเมือน่ะ ผู้ <coughs> ดีใจ ดีใจเสียมือ ไอ้เทนสิเมือเข้าโฮงเฮียน เฮ้ย เฮ้ย ชิน ไปหาล้างขนมให้คน โอ้ คือนอนโชว์เสื้อสาวแท้ มีพัดลมเลยน่ะ เป็นหันแล้ว
บ่ เจ้า
น้องน้ำ
โอ้ คือใส่โส่งใหญ่แท้ เสื้อใหญ่บ่ได้ใส่
ล้างหัวน้องวัดพื้นเด้อเทน จึ๊บ
<coughs>
โพดโพ เป็นหวัดยังบ่เซาอยู่ค่ำนี่ โอ้ ไปไส
โอ้ย ถ่านอน
เช็ดขี้มูกให้น้องนะลูก
น้อยไปก่อนเด้อ นั่งเฮือก่อน บ๊ายบาย อยู่เด้ ไปนำบ่
บ่ เออ ไป ไป ไป
มา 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 มาถ่ายตรงเฮือน
ไผโทรมา
เออ บ่ได้ สิไปส่งไอ้เทน ไปส่งไอ้เทนดีกว่า เจ้าเด้ เอาไปสีแดง
เอ๊ะคือว่าอยู่ใน
สบายดีป่าลุงพบกับช่องน้องสละ
เพื่อเบียร์บ่ ทงซื้อมาบ่เมื่อวานบ่ซื้อมื้อใด
มื้อเย็น
ไหนมีการเบิ่ง
ว่าให้ซื้อไปซื้อมาเมื่อเย็นตอนใจ
อีนายอันนี้บ่มีสบายดี
ไปดีไป ป่นจกพี่น้อง
สวัสดีครับ
ป่นจกกินข้าวเช้า
เอาแต่กะทิใส่กระปุกหรือเปล่าในถุงนี่ไม่มี
หมาถือว่าเห็นอยู่มื้อเช้านี่
นี่ไงเทใส่กระปุกแล้วจริงด้วย
โอเคเลย
ว่า น้ำอยู่ หยิบมานั่นหน่อย จะซ่อม
อยากชอบมือเอาบ่วง
ซ่อมก็ได้มาตีไข่พอดีเลยทีเดียว พอ ครับ เมนูเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
โอ้ยหัวเจ้าออกเลย
อาหารที่เราคุ้นเคย ไข่ทอดครับพี่น้อง <laughs> อาหารที่คุณคุ้นเคย น้องมีชอบกินไข่ไหมครับ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมครับไม่กินไข่ไม่แข็งแรงนะ กินไข่บำรุง ไข่
มาดามเพื่อเก็บห้องนะลูก
มันร้องเพลงเอสเนาะ
ขออนุญาตเดินทาง โอ้ยน้องสลาดป่นกบอีกแล้ว ไปยังนะไปยัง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 โอ้บางไปยัง
กบว่าจะผัด กบไว้ผัดกะเพราไม่ได้ผัดสักที
ห้องบ่มาป่น มาชิมมาชิม
แซ่บไหมเอาแซ่บๆเลยเจ้า
กลิ้งกลิ้งกิ้ง เบิ้ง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 เย็นนะมัน
ไหนสับฝึก
เอาถั่วดิ พักนี้อ่ะหัวหอมดิ มันบ่มีใบมัน
มีไป
มีแต่หัว สุดน้ำเลย
สดน้ำไปหน่อย กินปลาร้าก็กินเลย กินทุบเลย ถ้านะ อันบ้านอันน้อย เอาไป อันนั้นสุกไว้ ครับ
ใส่น้ำมันสุกนั่นก็
น้องมินเอาคุยสิ
อาหารเช้าพี่น้อง เมนู
ไหนน้ำมันขาว
ต้มกบยังไง
ฮะ เข้าใจเนี่ย มันขาวไม่มีบ่
บ่ ต้มกบ โอ้ น่าอร่อย แล้วก็ป่นกบทอดไข่ แล้วก็ นี่คือ ก้อยกุ้งบ่
คืออะไร นะเขาเรียกอะไร
น้ำมัน
จริงก็กินเด้อตัวจะจับนะ
นี่
ที่ นั่นเอามาให้หรือเปล่าเมื่อเย็นเนี่ยเรียบร้อยหน่อยเขาเรียกอะไร
กุ้งก้อยกุ้ง
ที่บอกไม่ได้สุกแล้วนะ อัดสดไม่มี
ไปลอย
ลุงแหละ
ว้าใครก็จะเห็นหน้าผัวอีเอื้อ
เขาทำงานไม่ใช่เหรอ แต่ว่ากับลุงเอาไปเป็น
ก็ไปชิมดู อร่อยตัว
อร่อย
เมื่อบัวมีใส่อยู่
เป็นไง แซ่บเลยค่ะหมูปะบ่มีคำสี
ข้อเอ็มบ่จัก ข้อเอ็มบ่จัก
ตกกลางพอได้เฮาน่ะ
ร้อย
รสชาติ
ไปหมดอยู่ใช่มา เรือก็เห็นหนา ฮะ โอ้ เออเบิ่งข้างในนะลูกมาแม่สีแดงมาขับก่อน
สี่เด้อจริง
นะมาเลยค่ะ
สี่เด้อ
อุ้ย เอาแต่
ไปเอ็ดผู้เดียวเรื่องง่ายนะ
ฉันไม่ใช่พ่อลูกนะ
หาก็คือหาเอาเร็วเลย
โอ้ยละนะ
เอาแหละบ่เลย
ละบนแค่แม่ได้ละ
แปดกับแปด เอาเจ็ดจ้ะ
เจ็ดมันบอกพ่อลูก
มีแปดมีเกียรติด้วย
เล่นเจ๊งก่อนนะลูก เล่น
เอาหนึ่งบวกสอง
บ่มือลิงลูก ไว้ให้ก็ไว้หาเลย เหยียดหน้านั่นนะ
แม่ จะทอดนะคะ
เดี๋ยวสิอุ่นนะ อันนี้ วิ่งข่าวง่ายพี่น้องเนาะมาดามเอ้ย
ไม่
สิอุ่นยังไม่อุ่นใจใช่ไหมกระทะใหญ่หมด
เอาเจ็ดบวก
เป็น
เป็นเอา
เจ็ดบวกสองเป็นหาเก้า
แม่ บอก
สี่กระทะ
เอาหนึ่งบวกเจ็ด
กระทะมัน อันนั้นเนาะ
เจ๊งเหรอ
อีกสอง มันดำดำ
โอ้ เก่ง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 
เจ็ดเด้อ
ครับผม
น้องออนที่บ้านบ่เลย ไปไปใส่
ตักน้ำเรา
เจ็ดคน แปดคน
เอาไม่ดิ
แม่อุ่น เดี๋ยวลูก แม่อุ่นเลย
มากินอุ่นก่อนไปสิ